สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเรานะคะ Soundproof Brothers ค่ะ แล้ววันนี้เกดก็มีหูฟังอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ จะมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Radius นะคะ รุ่น HP-T หนึ่งร้อย บี ที ค่ะ เจ้ารุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ ก็คือสีแดง แล้วก็สีดำนะคะ เจ้าหูฟัง HP-T หนึ่งร้อย บี ที เนี่ย หูฟัง bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะคะ มี ipx4 ก็คือสำหรับออกกำลังกายใช้ได้ กันเหงื่อ โดยที่ในตัวในกล่องเนี่ย สิ่งที่ให้มาก็คือจะมีจุกเพิ่มอีก สาม คู่ เป็นไซส์ S M แล้วก็ L นะคะ เจ้ารุ่นนี้จะใช้สายชาร์จ Micro ยู เอส บี นะคะ เกดจะพาไปดูลักษณะของตัวเคสแล้วก็หูฟังนะคะไม่เอ่ย อยู่ในกล่องใสนะคะ สามารถมองเห็นหูฟังได้จากภายนอก กล่องจะเป็นลักษณะเป็นกล่องพลาสติกฝาฝาใส แล้วก็ด้านหลังของตัวกล่องนะคะ การเปิดกล่องตัวนี้จะมีลูกเล่นนิดนึง ก็คือจะมีปุ่มกดฝาก็จะดีดขึ้นมา แล้วก็จะมีหูฟังอยู่ข้างใน ลักษณะการใช้งานนะคะ ก็หยิบหูฟังออกมาจากกล่องนะคะ แล้วก็เปิด bluetooth ค่ะ pairing อย่างง่ายนะคะ พอเราหยิบหูฟังมาจากกล่องเนี่ย จะเป็นการเปิดหูฟังอัตโนมัติเลยค่ะ พอเราใส่หูฟังแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันในการใช้นะคะ การใช้งานในการฟังเพลงนะคะ เป็นการใช้งานแบบกดนะคะ ไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ โดยส่วนตัวเกดก็ชอบแบบกดนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเป็นแบบทัชเนี่ย เราทัชไปปุ๊บ หรือว่าบางทีเราแค่ไปโดนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเพลง แต่ถ้าเป็นแบบกดเกดรู้สึกว่ามันสามารถควบคุมได้มากกว่าค่ะ การเล่นเพลงแล้วก็การหยุดเพลงนะคะ จะกดที่หูฟังหนึ่งทีค่ะ ถ้ากดสองทีจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปนะคะ แต่ถ้ากดสามทีเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้าค่ะ แต่ถ้าเกิดกดหูฟังค้างไว้นะคะ ก็จะเป็นการปิดหูฟังค่ะ กดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งเป็นการเปิดหูฟังค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเล่นเพลงการหยุดเพลงหรือว่าเปิดปิดหูฟังสามารถใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของการรับสายค่ะ ถ้ามีสายโทรเข้ามา เราสามารถกดรับสายหนึ่งครั้ง เมื่อคุยเสร็จก็กดอีกหนึ่งครั้งเป็นการวางสายค่ะ แต่ถ้าเรากดค้างจะเป็นการปฏิเสธสายค่ะ เหมือนกันนะคะกับการฟังเพลงก็คือใช้ได้ทั้งสองข้าง ซ้ายและขวาเหมือนกันนะคะ คุณสมบัติของเจ้า HP-T หนึ่งร้อย บี ที เนี่ยยังสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวเคสเนี่ยสามารถชาร์จเพิ่มได้อีกถึง สี่ รอบ การดูแบตทั้งบนเคสแล้วก็บนตัวหูฟังนะคะ ถ้าเกิดแบตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้จะหมดแล้วแบตจะจะมีไฟสีแดงขึ้นนะคะ เราสามารถกดดูแบตได้ที่ตรงกลางด้านในเคสนะคะ จะมีปุ่มอยู่ พอกดไปจะมีไฟขึ้น อันนี้เป็นไฟสีขาว แปลว่ายังมีแบตเต็ม แต่ว่าถ้าแบตใกล้จะหมดจะมีไฟสีแดงขึ้น ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดปิดฝาปุ๊บ ในเรื่องของเสียงนะคะ HP-T หนึ่งร้อย บี ที เนี่ย จะให้เสียงที่ สบายๆนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทางเบสที่ลึกแล้วก็หนักมากกว่าเหมาะสำหรับใส่ออกกำลังกายมากเลยนะคะ อาจจะเป็นกีฬาประเภทวิ่งค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่แล้วฟังเพลงเพลินๆเนี่ย ส่วนมากเราก็เน้นเพลงที่แบบว่ามีเบสหนักๆหน่อย เหมือนเป็นหูฟังที่ทำขึ้นมาเพื่อแบบว่าออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่ามี ipx4 เท่านั้นก็คือกันได้แค่เหงื่อไม่สามารถผ่านน้ำหรือว่าตากฝนได้ เจ้า Radius HP-T หนึ่งร้อย บี ที เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีสีแดงกับสีดำ วันนี้เกดมาแนะนำเจ้าหูฟังตัวนี้แล้ว เกดขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ